ธาตุทองซาวด์
สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ดิฉันนางสาววลัยลักษณ์ อินทพันธ์ วันนี้มาพบกับท่านผู้ฟังด้วยเรื่องของเพลงกันค่ะ คุณผู้ฟังเคยเป็นกันไหมคะ ที่เราจะฟังเพลงเพลงหนึ่งซ้ำไปซ้ำมาในหนึ่งวันได้หลายๆรอบ การที่เราฟังเพลงหนึ่งซ้ำๆหลายๆรอบ แสดงว่าเราต้องชอบเพลงนั้นแน่ๆใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ดิฉันก็เป็นเหมือนกันค่ะ ที่มีเพลงโปรดที่ต้องฟังทุกวัน วันนี้ขอเลือกมาหนึ่งเพลงค่ะ มาดูกันว่าดิฉันอยากจะคุยอะไรเกี่ยวกับเพลงนี้ค่ะ ค่ะ เพลงที่พูดถึงวันนี้ก็คือเพลง Very Very Small ของยังโอมค่ะ ยังโอมเป็นแรปเปอร์รุ่นใหม่ที่ใครๆหลายคนก็รู้จักในปัจจุบันค่ะ ยังโอมทำเพลงออกมาได้ดีมากและตรงใจหลายๆคน ณ ตอนนี้เพลง Very Very Small ก็มียอดชมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านวิวค่ะ โดยขอเริ่มจากความหมายของเพลง จุดเด่นของเพลง การใช้ภาษา ท่วงทำนอง นักร้อง และสุดท้ายคือ มิวสิกวิดีโอค่ะ เพลง Very Very Small เป็นการเล่าถึงความรักของศิลปิน เป็นความรักครั้งแรกในสมัยมัธยมของศิลปินค่ะ เป็นการสื่อให้เห็นว่าการรักในวัยมัธยมนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ มันก็น่ารักเหมาะสมกับวัยค่ะ ศิลปินจึงทำเพลงนี้ออกมาค่ะ จุดเด่นของเพลงนี้คือการนำเอาความเป็นมัธยม การเป็นรักครั้งแรก มาประกอบมิวสิกวิดีโอค่ะ ก็มีการนำนักแสดงหญิงนามสมมุติ แล้วก็มีนักแสดงชายมาแสดงในสถานที่จริงก็คือโรงเรียนวัดธาตุทองค่ะ
ให้ใครมีลูกอีกคนนึงเอามาโชว์ข้างหลังเลยนะ
บอส
บอส
เปิดรูปไอ้บอสแม่งไอ้สัตว์ล้อเลียน
ก็สื่อให้เห็นเหมือนที่ศิลปินเคยผ่านมา การตั้งชื่อเพลงว่า Very Very Small ศิลปินจะใช้ตัวย่อว่า วี วี เอส ถ้าคนซื้อเพชรก็จะรู้กันค่ะว่าคือระดับความสะอาดของเพชร ถึงมีตำหนิก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ ก็เหมือนกับเนื้อเพลงที่ท่อนว่า ถ้าให้เปรียบเธอเป็นดั่งเพชร เธอคงเป็น วี วี เอส ตำหนิเธอ very very small
และถ้าให้เปรียบเธอเป็นดังเพชรเธอคงเป็น วี วี S ตามนี้เธอ very very small very very small
มาถึงท่วงทำนองและดนตรีของเพลงนี้กันบ้างนะคะ ท่วงทำนองและดนตรีเป็นลักษณะแรปแบบนุ่มนวลค่ะ ไม่แน่นไม่กระแทกหู ประกอบกับเสียงของศิลปินอย่างโอม ที่ไม่แรปแบบดุดันเหมือนเพลงในอัลบั้มธาตุทองซาวเพลงอื่นๆนะคะ ก็เป็นทำนองที่ชวนติดหูทำให้น่าฟังซ้ำอยู่เรื่อยๆค่ะ เนื้อเพลงทำให้ทุกคนเข้าถึงง่ายค่ะ ก็สรุปนะคะ มาถึงตอนท้ายนี้ก็จะพบว่าทุกเพลงย่อมมีความหมายของเพลงค่ะ เราจะมีการซ่อนเนื้อหาของเพลงอยู่ในนั้น ก็จะมาผูกโยงกับเบื้องหลังที่มาของเพลง ซึ่งจะยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้ผู้ฟังหลงใหลมากขึ้นค่ะ ก็เป็นการทำให้ผู้ฟังได้เข้าใจเพลงเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ก็พอจะยิ่งทำให้เราคลั่งไคล้ไปในเพลงนั้นค่ะ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้มีโอกาสดิฉันจะหยิบเพลงอื่นๆมาให้ผู้ฟังรับฟังกันนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมีเนื้อเพลงเล็กๆน้อยๆประกอบไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เคยยืนรอเธอบน บี ที เอส ฉันไม่ได้คิดเรื่องเซ็กแค่เดินเราเล่นด้วยกัน และถ้าให้เปรียบเธอเป็นดังเพชรเธอคงเป็น V V S แต่มีเธอ very very small very very small.